ฮึบฮึบ หมุนหมุนลูกหมุนหมุนให้พี่เขาดูหน่อย โอ้ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมหมอลำน้อยนั่นโชว์ให้พี่ๆดูฮึบ หมอแคนทำยังไง
อ่อน
น่านเอ๊ะเฮ้เออหน้ามืออ่อนไหมน่านยายเล็กว่ามือหนูอ่อนนะยายเล็กว่าหนู
ปวดมือ
หนูลำสวยยายเล็กบอก
ยิ่งลำถ้าลำมันจะปวดมือ
ครับ ไม่เป็นไรลำสวยอ่ะปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
มาครับพี่น้องตอนนี้ฮอดอุบลแล้วครับฮอดอุบลแล้วพอดีน้องประเทศอัน ยังก่อนนี่ กุ้งบ่กุ้งแช่น้ำปลาเนาะเออบ่แม่นเออนั่นแหละมา ยังก็ตามแต่ตอนนี้กินซะก่อนหิวแห้ง กินจังได เอาชิมมึงก่อน ขอให้ผักก่อน ถ้ากินบ่อยผักมันบ่ช่วง มาใส่นี่ก่อน เธอรวมกันทั้งมือทั้งสอนเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งมือทั้งสอนเด้อ ให้เจียวกระเทียม
หอมเจียว
หอมเจียว <laughs> มา จาก ชื่นใจขอสองตอนดีปะ แต่ว่า แสบปาก ปากแตก มา ปาดว่ะ พี่น้องเลยนะจริง มาเจอกันครับ หอมเจียวก็แซ่บ กับ มันก็ขนาด ก็หอมเจียว แซ่บพี่น้อง ขอฟิวสดได้ปะ เนาะ ถ้าสิเอาจังใส่หยังแต่ว่าแซ่บ ก็ตามด้วยหอมเจียว แล้วก็ตามด้วย คะน้า แซ่บพี่น้อง ลองคุยกับตำบักหุ่ง เหงื่อแตกเหงื่อแตก ให้อีกตัวหนึ่ง เนี่ย มาพี่น้องมา เหงื่อแตก